อะไรครับคุณ
ครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ มื้อนี้มาลองเครื่องแล้วครับ เทสระบบเสียง ใกล้ปีใหม่แล้วครับ เทสไว้เพื่อ มีหยังผิดพลาดสิได้ ดัดแปลงซ่อมแซมครับ เทสระบบเสียงชุดอ่าอิหยังก็ คูณหยังนี่สี่บ่ สี่คูณสี่นะฮะ เบิ่งเครื่องปรุงครับ พอได้ย้อนได้โยใส่อยู่เด้ซ้ำนี่ก็ได้ พี่กายนี่ก็ได้การอยู่นี่ พี่กายบ่ได้แม่นมิกตัวนี้เนาะ พี่กายยังเป็นมิกหน่อยอยู่นี่เปลี่ยนอัพอัพขึ้นมาเนี่ย เอา รอฟังเสียงเบิ่งเบิ่งตู้ครับสูตรตู้จักสูตรใดล่ะ สูตรใดก็ไม่จักล่ะพี่กายนี่สองคูณสองก็ถือว่าลั่นพอสมควรปีนี้สี่คูณสี่นะครับปีนี้ อัพขึ้นมา อัพตู้ขึ้นมาเป็นสี่ใบครับ พี่กายนี่สองครับบ่สุดปานใดครับลองโอเคบ่อยากกัน ปีนี้ใส่แบบนี้เลยครับ แล้วอาจารย์เพิ่นบ่าวมุ้ยเพิ่นกำลัง เปิดเครื่อง ควบคุมโดยบ่าวมุ้ยออนทัวร์ครับ อันนี้ท้าฟังอย่างเดียวหรอกอันนี้ เดี๋ยวรอฟังเสียงเลยครับ อ้าวเสียงเริ่มมาแล้วครับ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วครับ มืดแล้วก็ได้ มืดซื่อๆเนาะ นั่งข้างเดียวอะ งานเข้าแล้วครับพี่น้องครับ เบสขาดใบหนึ่งครับ ตู้เบสขาดใบหนึ่งครับ งานเข้าเลยเบสไปแล้วหนึ่งใบครับ ว่าสิเตยใส่คักๆ เบส เบสใบนี้ไปครับ ล่าโลกไปแล้ว ล่าโลกไปแล้ว
สอบหักบ่ผ่านลายมือบ่เรียบร้อย
เอาจูนจูนอาจารย์จูน
น้ำตาย้อยใส่น้ำ
ทำเมิดแล้วครับ
กลั้นจาก
พี่แต่สิได้โยอยู่ว่ามีครับ
ทำไม
เทสระบบก่อนปีใหม่ฮะ เริ่มบ่เห็นหงกันแล้วครับเริ่มบ่เห็นหงกันแล้ว
อำลาพี่ด้วยลายมือ ฝากแต่โตหนังสือมาซอยงานวิวาห์ เป็นพ่อมลายหน้า หากว่ามีเวลา กรุณาหยิบขึ้นอ่าน
เชอะเชอะ เสียงบ่ดีเนาะ อ่ะโอเคครับมืดแล้วครับจังไดก็ สรุปก็คือ ตู้เบส ตู้เบสบินไปแล้วครับใบหนึ่งครับ <laughs> ต้องโอ้มีเวลาไปสอบมันเนาะเหลือเวลาอีกสิบกว่ามื้อครับผมก็สิฮอด ปีใหม่แล้วครับ อ่ะเอาโอเคครับผม คันบ่มีเวลาไปก็สิเล่นแค่สามใบแหละครับ ที่แรกว่าสิเอาสี่ใบสิเล่นแค่สามใบแหละครับมันซ่อมบ่ทันก็ได้ อ่ะโอเคครับ ลาไปแล้วครับเดี๋ยวมื้อนั้นมา เทสอีกทีนึงครับผมโอเคครับสวัสดีครับ